สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน ยินดีต้อนรับช่องทองโหราพยากรณ์ เป็นการอ่านดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทยของชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม เป็นการอ่านดาวจรของภาพรวมทั่วไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทองโหราพยากรณ์ ชาวราศีมิถุน ในเรื่องด้านการงาน ถือว่าเป็นเดือนที่จังหวะดวงด้านการงานมีความชัดเจนดี ถือว่าคุณเป็นราศีที่ดาวรุ่ง และ และ และได้ และจะได้รับอิทธิพลจากดวงดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักร และตำแหน่งเกษตราธิบดี และดาวพุธได้ตำแหน่งมหาจักร ด้านการงาน ชาวราศีมิถุน มีดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก จนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก ดาวอาทิตย์อยู่ราศีกรกฎ ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวมหาจักร มหาจักรคือความสำเร็จความรุ่งเรือง จึงส่งผลให้ชาวราศีมิถุน ดวงการงานมีความก้าวหน้า ด้านการงานโดดเด่นเจิดจรัส ดวงการงานดีเลิศล้น ด้านการงานมีความชัดเจนดี ชาวราศีมิถุน ในเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก เป็นเดือนแห่งความก้าวหน้า อะไรที่คุณทำด้านการงานจะก่อให้เกิดผลของความสำเร็จ นอกจากนี้คุณยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ชาวราศีมิถุน บางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานไปในทางที่ชัดเจนดีขึ้น ชาวราศีมิถุน บางท่านอาจมีความรู้สึกว่ามีงานเข้ามามากพอสมควร จนรู้สึกถึงความเหนื่อยงาน แต่สิ่งเหล่านี้จะนำพาความสำเร็จด้านงานให้กับคุณ เรียกได้ว่าคุณเหนื่อยงานแต่คุณก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จด้านการงาน ดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีสิงห์ เจ้าเรือนสหชะ สหชะคือการติดต่อการเจรจา ดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม สอง ห้าหกหก ดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง อีกทั้งดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับดาวพุธ ดาวพุธสถิตราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรคือความสำเร็จ ชาวราศีมิถุนถือได้ว่าอยู่ในจังหวะที่ดี คุณจะมีความสำเร็จจากการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ ตัวแทนฝ่ายขาย อาชีพนักขาย การนำเสนอขาย งานที่เกี่ยวกับการตลาด การประชาสัมพันธ์ การสื่อสารจะส่งผลดีแจ่มจรัส ด้านการเงิน ชาวราศีสิงห์ ชาวรา <coughs> ชาวราศีมิถุน มีดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีกรกฎ เจ้าเรือนกดุมภะ กดุมภะคือรายได้การเงิน โคจรตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก จนถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งมหาจักร วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกหก ดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีสิงห์ โคจรเข้าเรือนตนเอง ดาวอาทิตย์สถิตราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง อีกทั้งดาวอาทิตย์โคจรจรกับดาวพุธที่อยู่ราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรคือความสำเร็จ จึงส่งผลให้ ชาวราราศีมิถุน ดวงการเงินแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ด้านการเงินดีเลิศล้น ดวงการเงินมีความราบรื่นดี ด้านการเงินหาเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ชาวราศีมิถุน ด้านการเงินในเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน ชาวราศีมิถุน บางท่านมีโอกาสได้รับเงินก้อน แถมยังเป็นราศีที่เด่นในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ มีเกณฑ์มีโอกาสเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค ดาวสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความฝัน โชค ความฝันลางสังหรณ์ ชาวราศีมิถุนมีดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุคือบ้าน รถที่ดิน คอนโด โคจรเข้าราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกหก ดาวพุธสถิตราศีสิงห์ได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรคือความสำเร็จความยิ่งใหญ่ จึงส่งผลให้ชาวราศีมิถุน ท่านใดที่ต้องการซื้อบ้าน คอนโด รถยนต์ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี จังหวะดวงดาวส่งเสริม มีเกณฑ์มีโอกาสดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของพันธุคือบ้าน รถยนต์ คอนโด ด้านความรัก ชาวราศีมิถุนในเรื่องความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ด้านความรักมีความราบรื่นดี ดวงความรักมีความลงตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ด้านความรักมีความเข้าใจกันดีต่อกัน แต่ขอเตือนบางครั้งอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย ชาวราศีมิถุนสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ชาวราศีมิถุนสำหรับคนโสด จังหวะดวงดาวส่งเสริม มีเกณฑ์มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจจะพบเจอจากการทำงานร่วมกัน หรืออาจจะพบเจอจากการแนะนำของเพื่อน ด้านสุขภาพ ชาวราศีมิถุนในเรื่องสุขภาพ ต้องขอเตือนการเจ็บป่วยป่วยไข้ ระมัดระวังด้านสุขภาพด้วย ดูแลสุขภาพไม่เครียดกับงานจนเกินไป มีการพักผ่อนให้เพียงพอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ส่วนเรื่องบาดเจ็บควรระมัดระวังสุขภาพด้วย ช่วงนี้ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์มีการเดินทางบ่อย การเดินทางโดยใช้รถยนต์ ควรขับรถอย่างไม่ประมาท ขับรถอย่างระมัดระวัง การทำงานใกล้ของมีคมเครื่องจักร ควรทำงานอย่างไม่ประมาท ทำงานอย่างระมัดระวัง ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง